สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับ Channel ฟัสซอนพีนะคะ คลิปนี้เราก็มาโกงสันหน้า Line play นะ ค่ะ เราก็ต้องมีเกมแฮกเกอร์ค่ะ เราก็ต้องรู้ก่อนนะ แล้วก็กดเข้าไป Line play เลยค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นเรา ก็โกงสันเพชรก่อนนะ จากนั้นเราก็ กดเพิ่มเติม แล้วก็กดไปใบหน้าเพชรค่ะ ค่ะ เราก็จะเลือกใบหน้าก่อนนะ เราก็ต้องการจะเลือกหน้านี้ แล้วก็ ใช้เกมแฮกเกอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะใส่ 50,000 ลงไป นะ ค่ะ แล้วก็กดค้นหา ค่ะ แล้วก็จะใส่0ลงไปนะ แล้วก็กด ตกลงค่ะ ที่มันเขียนว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ค่ะ แล้วก็กดตรง 50,000 ลงไปนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนหน้าโดยใช้เพชร0เม็ดหรือไม่ค่ะพอขึ้นหน้าต่างแบบนี้เราก็กดย้อนกลับ เราจะเห็นได้ว่าหน้าเรายังไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ค่ะ ในโปรไฟล์ของเราก็เปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปตู้เสื้อผ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ การสันเพชร ก็หน้ามันเปลี่ยนแล้วนะ ต่อไปนะคะเราก็จะ สันแคชต่อนะ ก็ต้องไปบ้านชิลลี่ต่อนะ รอโหลดแป๊บนึงค่ะ มาแล้ว ก็รอโหลดอยู่บ้างนะ รอ ค่ะ เรากดไปสันแคช หน้าฮาโลวีนนะ ค่ะ เราก็ต้องเลือกหน้าที่เราต้องการเลย ค่ะ ขอเลือกหน้าแป๊บนึงนะ ต้องการหน้านี้ค่ะ ค่ะ เราก็ต้อง กด0ใส่0เหมือนเดิมนะ แล้วก็กด ตกลงเลย ค่ะ มันจะขึ้นหน้าต่างเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ไปกดตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย